คุณคะ ให้ฉันลงไปช่วยถูหลังให้เอาไหม
เออผมอาบเสร็จพอดีเลยอะคุณมาเถอะ
คุณ วันนี้ฉันซื้อชุดนอนมาใหม่ คุณว่าสวยไหม
อืมอืมสวยสวย
คุณ เรามาเสกลูกเข้าท้องฉันกันเถอะ ทำไมคุณไม่ยอมรับกับฉันเลยอะฮะ คุณเห็นฉันแล้วคุณไม่มีอารมณ์ขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าว ซุปตุ๋นยาจีนบำรุงร่างกายพ่อแกสองคนกินกินเข้าไปซะแต่งงานมาตั้งหลายปีไม่มีลูกมีหลานให้ฉันสักที
พวกเราสองคนก็พยายามอยู่นี่ไงแม่ ก็มันไม่ท้องสักทีจะให้ทำยังไงอะ
ร่างกายแกต้องมีปัญหาแน่ๆเลยเอางี้พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลกับแม่ไปเช็คร่างกายดูซิให้มันรู้เรื่องกันไปเลย
ไม่ต้องหรอกค่ะแม่ แค่ให้เวลาเราสองคนอีกหน่อยก็พอ
เออพี่ฉวนผมขอปรึกษาหน่อยดิ ช่วงนี้ผมไม่มีอารมณ์เรื่องอย่างว่าเลยอะ แล้วก็เมียผมก็ขยันให้ท่าอยากจะมีอะไรด้วยแล้วก็ ผมไม่ได้จริงๆอะ พี่ฉวนพอจะช่วยอะไรผมได้ไหม
พอดีเลย ได้ของดีมา
อ่ะ
นี่เอาไปลอง ไม่ได้นอนทั้งคืนนะ
จริงเหรอพี่ฉวน
จริงสิ ขึ้นมาแล้ว
ทำอะไรคุณ
เยลลี่ คุณช่วยเปลี่ยนชุดนอนที่เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยสิ
เอางั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนก่อนนะ
เออเยลลี่ ผมว่าวันนี้เรานอนกันดีกว่านะ ผมเหนื่อยแล้วอะ
นี่คุณตั้งใจปั่นหัวฉันเล่นเหรอ ฮะ อะไรของคุณนักหนา เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอยู่นั่นแหละ
อะไรวะเนี่ย ขนาดยายังช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
อ้าวพี่ระวังพอดีเลยนี่เห็นไหมแม่ซื้อชุดกับของเล่นมาให้เนี่ย แกก็รีบมีหลานสักทีสิ แม่เตรียมของไว้ให้แล้วเนี่ย แกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ย
แม่เลิกกดดันหนูสักทีใช่ไหมอะ แล้วหนูจะท้องแม่ยังไงอะแม่
แกยังมีหน้ามาว่าฉันกดดันแกอีกเหรอแต่งงานมาตั้งหลายปีไม่เห็นมีลูกมีหลานฉันสักทีร่างกายแกต้องมีปัญหาแน่ๆเลย
ไม่ใช่เพราะร่างกายหนูที่มีปัญหาหรอกค่ะ ปัญหามันอยู่ที่ลูกชายแม่ต่างหากอะ เขาไม่ยอมรักกับหนูเลย
อะไรนะ
แม่รู้ไหม ว่าหนูก็อยากรีบมีหลานให้มันสักทีเหมือนกันนั่นแหละ แต่สี่ห้าเดือนมาเนี่ย เขาก็ไม่ยอมแตะต้องหนูเลยอะ หนูอยากจะบ้าแล้วนะแม่หนูจะบ้าตายอยู่แล้ว หนูทนไม่ไหวแล้วในชีวิตแบบเนี้ย
เยลลี่ ผมขอโทษนะ ทั้งหมดเป็นความผิดผมเองนะ มันไม่เกี่ยวกับคุณหรอก ไม่เกี่ยวกับร่างกายของผมมัน ไม่ดีเองนะ
คุณเป็นอะไร
คือ ตั้งแต่ ผมเกิดอุบัติเหตุรถชนเมื่อต้นปีที่แล้วอะ ถึงผมจะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากแต่ว่า หมอบอกผมว่าผมอาจจะอยู่ในสภาวะที่มีลูกไม่ได้แล้วเยลลี่ ผมพยายามรักษามานานแล้วนะ แต่ ยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะ
ทำไมคุณไม่ยอมบอกฉันตั้งแต่แรกอะ ฉันคิดมาตลอด ว่าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว คุณถึงไม่ยอมแตะเนื้อต้องตัวฉันเลย ฉันถึงเลือกที่จะไปไง
ผมขอโทษนะเยลลี่ ผมว่าเราเลิกกันเถอะ
ที่ฉันเลือกอยู่กับคุณอะ ก็เพราะว่าฉันรักคุณ มีอะไรแล้วก็ต้องเผชิญหน้าไปด้วยกันสิ คุณอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนี้ ฉันไม่ทิ้งคุณหรอก มันต้องรักษาได้
เยลลี่ ผมขอบคุณคุณมากนะ ผมรักคุณนะ
แม่ขอโทษนะลูกนะ